สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาดูวิธีแยกเนื้อตาลง่ายๆ และบอกเคล็ดลับทำให้เนื้อตาลไม่ขมไม่เปรี้ยว พร้อมบอกวิธีเก็บรักษาให้ได้นาน ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เรานำตาลไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ให้นำตาลมาปอกเปลือก ในขั้นตอนนี้เราก็ได้นำตาลไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตาลที่จะนำมาแยกเนื้อนะ แนะนำให้เป็นตาลที่สุกงอมค่ะ จะได้มีกลิ่นและสีที่ชัดเจน ส่วนถ้าใครที่มีตาลที่ยังไม่สุกงอม แนะนำให้นำไปบ่มไว้ก่อนสัก สองสาม คืนค่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็จะนำตาลมาปอกเปลือกกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้มีดในการแกะนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้มีดแกะเปลือกตาลแบบนี้ก่อนนะ แล้วค่อยจะลอกค่ะทำแบบนี้จะช่วยทำให้เราปอกเปลือกตาลได้ง่ายค่ะ ในขั้นตอนที่เราปอกเปลือกตาลนะ ถ้ายังมีเศษดำๆของเปลือกตาลติดอยู่ ให้เราลอกหรือว่าแกะออกให้หมดเลยค่ะ อย่าให้เหลือ เพราะถ้าเหลือจะทำให้ตัวเนื้อตาลของเรามีรสที่ขมค่ะ ปอกเปลือกตาลเสร็จให้เรานำไปล้างน้ำสะอาดหนึ่งรอบก่อนค่ะ พอล้างน้ำเสร็จแล้ว เราก็จะมาเตรียมน้ำในส่วนที่แยกเนื้อตาลกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำตาลนะมาฉีกออกจากกันแบบนี้ค่ะ พอแกะแยกเม็ดตาลออกจากกันเสร็จแล้วนะ จากนั้นก็ให้เรานำมาดึงเส้นใยสีดำของลูกตาลออกให้หมดเลยค่ะ ส่วนเส้นใยสีดำแบบนี้ ถ้าเราไม่ดึงออกนะ จะทำให้เนื้อตาลมีรสชาติที่ขมค่ะ ดังนั้นเราควรที่จะดึงออกให้หมดเลย ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราสังเกตแล้วก็ดึงออกให้หมดเลยค่ะ พอดึงเส้นใยสีดำของลูกตาลออกหมดแล้ว จากนั้นเราก็จะนำน้ำเปล่ามาทยอยใส่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆยีเพื่อให้เนื้อตาลหลุดออกมาค่ะ ถ้าอยากให้เนื้อตาลหลุดออกมาเยอะ แนะนำให้ใช้เป็นเนื้อตาลที่สุกงอมเท่านั้นค่ะ พอยีมาได้สักพักเนื้อตาลก็เริ่มที่จะหลุดออกมาดีแล้วนะ จากนั้นเราก็จะนำช้อนค่ะ มาขูดแบบนี้ การที่เราใช้ช้อนขูดแบบนี้ จะช่วยทำให้เนื้อตาลหลุดออกมาง่ายมากเลยค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ใครถนัดแบบไหนก็สามารถทำแบบนั้นได้เลยนะ เอาตามถนัดของตัวเองเลยค่ะ พอขูดเนื้อตาลรอบแรกออกหมดแล้ว จากนั้นเราก็จะเก็บเม็ดตาลไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แยกเนื้อตาลเสร็จรอบแรกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำรอบที่สองมาล้างเอาเนื้อตาลอีกรอบนะคะ ในขั้นตอนการแยกเนื้อตาลเราจะแยกอยู่ที่สองรอบค่ะ ทำแบบนี้จะช่วยทำให้เราได้เนื้อตาลที่เยอะเลยนะ ต่อไปก็ให้เทน้ำรอบที่สองลงไป แล้วก็ขยี้เอาเนื้อตาลให้หลุดออกมาอีกรอบค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าสังเกตว่ายังมีเนื้อตาลติดอยู่เยอะ ก็ให้เรานำช้อนนะคะมาขูดแบบนี้ เพื่อให้เนื้อตาลได้หลุดออกมาค่ะ พอขูดเอาเนื้อตาลออกหมดแล้ว จากนั้นเราก็จะนำเม็ดตาลส่วนนี้ทิ้งเลยค่ะ ต่อไปก็ให้เราขูดเอาเนื้อตาลในลักษณะแบบนี้จนกว่าเนื้อตาลจะหมดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขูดเนื้อตาลรอบที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ลักษณะน้ำประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะนำน้ำรอบที่สองมาผสมกับน้ำรอบแรกเลยค่ะ พอนำน้ำทั้งสองส่วนผสมกันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะนำมากรองด้วยกระชอนตาถี่หนึ่งรอบค่ะ การที่เรากรองด้วยกระชอนตาถี่แบบนี้ จะช่วยทำให้เนื้อตาลของเราเนียนละเอียดค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไม้พายในการกดเพื่อให้เนื้อตาลได้หลุดลงไปให้หมดเลยค่ะ จะสังเกตว่าจะมีเส้นใยของตาล ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำเส้นใยของตาลทิ้งให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กรองเนื้อตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อตาลที่ได้ไปเทใส่ผ้าขาวบางเลยค่ะ ส่วนผ้าขาวบางเราจะพับอยู่ที่สองชั้น จะได้มีความหนาค่ะ พอเทเนื้อตาลลงไปหมดแล้ว จากนั้นเราก็จะรวบผ้าขาวบาง แล้วก็นำหนังยางมารัด กันตัวผ้าขาวบางหลุดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำผ้าขาวบางไปแขวนไว้ข้ามคืนเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะแขวนตาลไว้ด้านนอกของบ้าน เพื่อให้ส่วนที่เป็นน้ำขมของตาลได้หยดออกไปให้หมดค่ะ เราจะแขวนไว้แบบนี้ข้ามคืนเลย พอพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ส่วนที่เป็นน้ำของตาลก็ได้หยดออกไปหมดแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปแกะเพื่อเอาเนื้อตาลกันเลยค่ะ ส่วนเนื้อตาลที่ได้ของเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำไม้พายมาขูด ส่วนที่เป็นเนื้อตาลที่ติดตามผ้าขาวบางนะคะ เนื้อตาลทั้งหมดที่เราได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปก็ให้เรานำเกลือมาผสมกับเนื้อตาล เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันดี การที่เราใส่เกลือลงไปตอนนี้ จะช่วยทำให้เกลือมีความเข้มข้นกว่าตอนที่เราใส่เกลือลงไปตอนที่มีน้ำนะคะ สูตรนี้จะทำให้เนื้อตาลของเราไม่เปรี้ยวเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีแยกเอาเนื้อตาลมาทำขนมง่ายๆ โดยที่เนื้อตาลไม่เปรี้ยวและไม่ขมนะคะ สูตรนี้ทำง่าย เพราะเราทำทานหลายรอบแล้ว เนื้อตาลไม่ขมไม่เปรี้ยวเลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ต่อไปเราก็จะมาบอกวิธีการเก็บรักษาค่ะ วิธีการเก็บรักษาก็ไม่ยาก แค่ให้เราตักเนื้อตาลใส่กล่องที่มีฝาปิด หรือจะตักใส่ถุงพลาสติกก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ให้เรานำเข้าไปแช่ไว้ในตู้เย็นช่องฟิต ก็จะสามารถเก็บไว้ได้หนึ่งปี โดยที่สีเนื้อตาลไม่เปลี่ยนเลยค่ะ หรือใครจะเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา ก็สามารถเก็บไว้ได้นาน หนึ่งถึงสาม เดือนเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะสามารถเก็บเนื้อตาลไว้ทานได้นานเลยค่ะ แต่ส่วนลักษณะของสีตาลก็จะเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ